มาเลย เจอแน่นะครับ binding search อะไรอะไรเนี่ย คุณไปดูมานะครับ ใครที่จดสม่ำเสมอ ก็จะจะเห็นข้อสอบอยู่ในนี้นะครับ ข้อสอบมันอยู่ในนี้แหละนะครับ ข้อดีข้อเสียอะไรเงี้ย ถามตลอดแหละนะครับ ออกง่ายๆเลยครับ X-Lab Search คืออะไรอะไรพวกนี้ถามตลอดนะครับนะครับ อืมทำไมมันขึ้นแล้วโอ้ไอ้นี่มัน เอ้ยเอ้ยมันเป็นอะไรวะเนี่ย เออช่างมันเถอะช่างมันเถอะช่างมัน ต่อครับพวกนี้นะครับออกหมดนะครับเนี่ยพวกนี้นิยามเนี้ยพวกนี้คุณไปดูมานะเป็นข้อสอบ choice พวกนี้มันง่ายข้อสอบ choice นะครับนักศึกษาดูเอากากาวก็ได้ครับไม่ยากนะครับดูโดยเฉพาะตรงไม่ไฮไลท์เนี่ยพวกนี้ออกสอบนะครับ Depth first search อ่ามีมีออกแบบว่ามีกราฟมาให้แล้วก็ถามว่าผลลัพธ์ของการท่องเป็นไงเหมือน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 ไฟเหมือน midterm คราวที่แล้วนะไปดูมานะครับ อันนี้จะเป็นข้อเขียนนะเป็นข้อแจกคะแนนนะ Depth first search เป็นไง Breadth first search เป็นไงเนี่ยแจกคะแนนอาจจะมีข้อหนึ่งเงี้ยแจกคะแนนสองคะแนนสิบคะแนนว่ากันไปนะครับอ่าพวกเนี้ยที่เหลือส่วนใหญ่จะออกทฤษฎีครับบทเนี้ยอ่าตรงนี้ออกแล้วครับปฏิภูมินี่ออกแล้วครับพวกเนี้ยปฏิภูมินะครับ รู้สึกผมจะกำหนดมาเลยนะ ว่าให้เขียนแบบลวงคำตอบ หรือเขียนแบบ binary ผมกำหนดมาเลยนะ รู้สึกในข้อสอบผมกำหนดมาเลยนะครับ รู้สึกนะนักศึกษาไปดูมานะครับ แบบใดแบบหนึ่งอ่ะนักศึกษาเจอแน่นะครับนะผมเขียนไว้บังคับเลยครับ ให้เขียนแบบ binary หรือแบบปฏิภูมิ อันนี้ออกแน่นอนนะหนึ่งข้อใหญ่ เป็นข้อเขียนนะครับอ่าพวกนี้ออกทฤษฎีนะเอ๊ะ queen ยังไงอะไรเงี้ยออกทฤษฎีนะครับอ่า traveling salesman นี่อ่าอาจจะเจอครับให้เขียนไดอะแกรมเดี๋ยวไดอะแกรมนี้ขออนุญาตนะผมปรับไดอะแกรมนี่นี่ไดอะแกรมนี่ traveling salesman เนี่ยอย่างเงี้ยอาจจะเจอนะให้เขียนไดอะแกรมเขียนผลรวมอะไรเงี้ยไล่คำตอบที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับอ่าผมใช้คำว่าอาจจะเจอนะครับเพราะผมจำไม่ได้ หรืออาจจะเป็นนี่ก็ได้ ให้เขียนไดอะแกรมตัวนี้ก็ได้ แต่ไปเขียนไดอะแกรมแน่นอนหนึ่งข้อใหญ่มีแน่นอนหนึ่งข้อ อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นไดอะแกรมนี้ก็ได้ไดอะแกรมนี้ก็ได้นะครับ ไปดูมานะ ถ้าไม่ดูแล้วจะเสียใจนะครับ หรืออาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้นะครับ นี่ถุงเป้ก็ได้ เป็นได้หมดทุกกรณีนะครับ แต่ภายในสามในใน case study พวกนี้ออกหนึ่งข้อไปเขียนไดอะแกรมนะหนึ่งข้อใหญ่ หรือสองข้อใหญ่แหละผมจำไม่ได้ไม่หนึ่งก็สองข้อนะอาจจะเป็น traveling salesman อาจจะเป็น abstract อาจจะเป็นอ่าไอ้ไอ้เนี่ยก็ได้ assignment ก็ได้ แต่ต้องเขียนไดอะแกรมแน่นอนหนึ่งข้อ ข้อสอบไม่ได้ออกไดอะแกรมนะ อันนี้บอกให้รู้ก่อน ข้อสอบจะออกแบบนี้ครับ เขาจะถามว่า leaf node มีอะไร ให้นักศึกษาเขียน leaf node โดยบังคับให้เรียงจากมากไปน้อยนะครับงั้นนักศึกษาต้องเป็นไงฮะอย่างกรณีนี้เขียนยังไงครับ สิบเจ็ด สิบสามไอ้สิบสี่ใช่ไหม สิบสามแล้วก็อะไร แปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดเข้าใจไหมครับ เขียนอย่างเงี้ยตอบตอบอย่างนี้ เขียนนะ คือเขาเขาผมผมไม่ได้ออกแบบว่า เพราะว่าถ้าถ้าผมออกให้คุณเขียนไดอะแกรมเนี่ย ผมขี้เกียจตรวจ มันตรวจยาก แต่นักศึกษาผมจะถามว่า leaf node เนี่ยมีอะไรบ้าง ให้เรียงตัวนี้ออกมาเนี่ย leaf node มีอะไรบ้างเนี่ยให้เรียงนะครับ จากมากไปน้อย ไม่ใช่เรียงอย่างนี้นะ ให้เรียงจากมากไปน้อยนะครับ อ่าอารมณ์ประมาณนี้ คุณไปดูมานะครับ ออกแน่ๆนะครับ น่าจะสองข้อมารู้สึกสองข้อนะครับ ส่วนกระดาษไม่พอคุณก็พลิกด้านหลังทดเอาแล้วกันนะ เพราะส่วนใหญ่เขาจะโลแผ่นหนึ่งนะ โลแผ่นเดียวก็จะพลิกด้านหลังแล้วทดเอาวาดไดแกรมวาดอะไรเงี้ย แล้วก็ทดลงมานะครับ โอเคนะ ไม่ไม่น่ายากนะครับ บทนี้ก็จะอารมณ์ประมาณนี้แหละนะครับ เหมือนกันนะครับ ถ้าข้อสอบสั่งให้เขียนแบบ แบบนี้ ข้อสอบสั่งให้เขียนแบบนี้ เขียนแบบ binary คุณก็ต้องได้ output แบบ binary นะครับ คืออ่ะอย่างเงี้ย สมมุติว่าข้อสอบบอกว่าให้เขียนแบบผลรวม คุณก็ต้องได้ leaf node ประมาณนี้ leaf node leaf node คือตัวนี้จำได้ไหม leaf node อ่านี่คือ leaf node โอเคนะนี่คือ leaf node นะครับ ถ้า binary คือต้องเต็มนะครับ leaf node คือเต็มนะ คือต้องเขียนเคสเต็ม binary คือ leaf node ก็ต้องเต็มนะครับ เนี่ย โอเคนะ อ่า อันนี้บทนี้นะครับ leaf node ถ้าเป็น binary ต้องเต็มอย่างนี้นะ อ่า เราต้องเรียงนะครับ ข้อสอบจะบอกเรียงจากมากไปน้อย น้อยไปมาก ขึ้นอยู่กับผมสั่งนะครับ โอเคนะ เขียนนะครับ ขี้เกียจมาตรวจต้นไม้ ต้นไม้ตรวจยากนะตรวจแล้วเด็กชอบโวยวายนะ เด็กมันชอบเขียนต้นไม้น่ารัก ต้นไม้ประหลาด ชอบเขียนงี้ ต้นไม้อะไรมันไม่รู้นะนี่ชอบเขียนงี้มาให้ผมนะ ผมขี้เกียจตรวจนะ ทรมานนะอ่ะ divide and conquer ทฤษฎีออกตามนี้เลยครับ โอ้โห หมูหมู ตามนี้เลยนะครับ บรรยายครับ แล้วก็ให้กา ส่วนใหญ่ก็ถามว่ามันต่างกับ dynamic ยังไงอ่าไอการเรียงแบบผสานมันคือคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย ใช้ใช้ใช้หลักการอะไรอย่างเงี้ย โอเคนะ ไปดูมานะครับ หมูหมูนะ ไอโค้ดไม่ออกนะ โค้ดไม่ต้องห่วงนะ ไม่ออกนะ โอ้โหคุณฆ่าตัวตายนะครับ
คนไม่ออกระวัง
เออโอเคนะครับ ข้อดีข้อเสียอะไรบ้างที่เป็น divide conquer เนี่ย พวกเนี้ย binary search อ่า binary search sequence search อะไรพวกเนี้ย binary search tree อะไรพวกเนี้ย พวกเนี้ย divide conquer นะครับ ขั้นตอนอันนี้นี่ออกสอบประจำ binary search ตัวนี้ออกนะ binary search นะครับ ผมจะถามว่า อ่า search กี่ครั้งเจอ ตัดตรงไหน search เจอเลขตัวไหน รอบแรกเงี้ย รอบแรกเจอเลขไหนเงี้ย ข้อสอบถามรอบแรกเจอเลขไหน คุณต้องตอบเลขอะไร สี่สิบเจ็ด ถ้าไม่ตอบ ถ้าไม่ถามเลขเขามักจะถามดัชนี ดัชนีไหน ดัชนีที่อะไร สี่ อย่างเงี้ย แนวข้อสอบนะครับ อ่า คุณก็ไปดูมานะ พวกนี้นะครับ แนวแนวเนี้ย เนี่ย เนี่ย ตรงนี้ถามดัชนี ถามตัวเลขนะครับ เก่งไม่ยากหรอกนะ ประมาณนี้นะ นี่ก็เหมือนกันนะ คล้ายๆกันนะ ต้องการหาเลขแปด ยังไง คุณไปดูมานะครับ พวกนี้ อ่า อันนี้ออกทฤษฎีนะ ทฤษฎีคุณก็ไปดูนะครับ ไอเนี้ยส่วนใหญ่ผมออกให้เติม บางทีบางปีก็ออก บางปีก็ไม่ออกนะ ออกให้เติมเลข นักศึกษาก็ดูนะครับ ส่วนใหญ่เราจะให้ด้านหน้าเยอะกว่าด้านหลังนะครับ ถ้ามีการแบ่งเลขที่ไม่ลงตัว อย่าตอบแบบลูกศิษย์ผมนะ ทำไม่ได้ เนื่องจากไม่เท่ากัน ดูแล้วปวดกบาลเลย นะครับ โอเคนะครับ อ่ะ ต่อมาซอสแบบเร็ว ซอสแบบเร็วออกทุกปีครับ บางทีก็ออกถามทฤษฎีอย่างเดียว ถามง่ายๆอย่างเงี้ยความเร็วเท่าไหร่นะครับ ทำไมซอสแบบเร็วถึงเร็ว ทำไมซอสแบบเร็วถึงช้า สำคัญที่ตัว pivot นะ pivot นี่แบ่งดีก็จะซอสก็จะก็จะเร็ว ถ้าแบ่งไม่ดีก็จะช้านะครับ นี่ข้อสอบก็จะแบบว่าผลการคำนวณผ่านหนึ่ง step จำไว้คำนี้นะ ผลการซอสผ่านหนึ่ง step นะครับ ผลการซอสผ่านหนึ่ง step ระวังนะครับ pivot ข้อสอบบางทีบอกว่าไว้ด้านไว้ตรงกลาง ไว้ด้านซ้าย ไว้ด้านขวา คุณต้องสังเกตดีนะครับ ขึ้นอยู่กับโจทย์สั่งนะครับ ถ้าโจทย์บอกว่าไว้ด้านซ้าย คุณก็ต้องคิดไปด้านซ้าย ไว้ตรงกลางก็คิดไปตรงกลาง ไว้ด้านขวาก็คิดไปด้านขวานะครับ แล้วก็ตรงนี้ไปดูผ่านหนึ่ง step คืออะไร ผ่านหนึ่ง step คือ i กับ j ชนกันแบ่งครึ่งนะครับ แบ่งครึ่ง อย่างกรณีข้อสอบมันให้มาแบบนี้ สมมุตินะ step ที่ศูนย์ step ที่ศูนย์ที่ผมให้มาก็คือเลขนี้ อันนี้คือเลขนี้คือ step ที่ศูนย์ คือเลขที่ยังไม่ซอส คือเลขโจทย์นั่นแหละ พูดง่ายคือเลขโจทย์ เลขโจทย์คือ step ที่ศูนย์ step ที่หนึ่ง step ที่หนึ่งคือตัวนี้นะครับ ขอโทษนะ นี่คำตอบของ step ที่หนึ่ง คุณต้องเอาตัวนี้มาเขียน นี่เนี่ยคือคำตอบ step ที่หนึ่ง โอเคนะครับ เคลียร์นะ ไปดูมานะครับ ออกแน่นอนนะครับ ออกทุกปีอ่ะ quick sort นี่ผมชอบมากเลยนะครับ มันดีนะครับ อย่าลืมนะครับ quick sort ถ้ามันเหลือสองตัวเมื่อไหร่อ่ะ มันจะสลับทันทีนะ ถ้าคุณไม่สลับผมหักคะแนนนะครับ แปลว่าผิดนะครับ คุณต้องสลับทันทีนะ เมื่อเหลือสองตัวนะครับ เขียนอะไรเนี่ย เมื่อเหลือสองตัวสลับทันทีเนี่ยผมย้ำไว้เลยเห็นป่ะนะครับ นี่คำตอบ step ที่สามหน้าตาแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเคนะ ไปดูมานะครับ ตัวอย่างเพียบเลยเนี่ย ผมใส่ตัวอย่างเยอะแยะเลยเนี่ย นะครับ โอเคนะครับ หรือไปดูมาแล้วกันนะครับ เรียบร้อย อ่ะ การหาค่ามากสุดน้อยสุด นะ อันนี้ก็ออกเหมือนกันนะ บางปีก็ออกนะครับ ก็จะให้ให้ทำให้เติมรูปนี้ ให้เติมรูปนี้นะครับ ให้เติมรูปนี้ ไม่ยากมากนะครับ บางปีก็ออก บางปีก็ไม่ออก ลองดูแล้วกันนะครับ โอเคนะ ไปแล้ว บทต่อมาบทที่สิบเอ็ด เหมือนกันครับ ไอ้บ้า ออกแน่นอน ไอ้บ้าเนี่ย ออกทุกปี นะ รับรองเจอแน่นอนครับ ไม่เจอมาเติบผมเลยนะครับ ออกทุกปีนะครับ ทฤษฎีก็ออกด้วยนะครับ ปฏิบัติ ถ้าข้อสอบออกนะครับ ให้นักศึกษาพยายามฝึกสูตร สูตรเขาจะให้มา ส่วนใหญ่จะถาม A คูณ C คืออะไร A คูณ B คูณ D พวกนี้คืออะไร B คูณ D คืออะไร มักจะถามว่าแต่ละพจน์นี่คืออะไร และสุดท้ายคือถามผลคูณ ไอ้ผลคูณไม่ค่อยถามหรอก เพราะว่าพวกเองอะรักไก่ เองก็คูณธรรมดาแล้วมาตอบ ฉะนั้นข้าจะถามพวกเนี้ย ไอ้พวกไส้เนี่ย ดูซิมันคำนวณไหม ดูซิมันคิดไหม อ่ะ โอเคนะครับ เจอแน่ๆนะ ไม่เจอมาตื้อผมเลยไปดูมานะครับ ขั้นตอนการคูณนะ แบ่งยังไงอะไรยังไง บางทีก็ถามตัวนี้เลขยกกำลัง นะ ถามเลขยกกำลังนะครับ เนี่ยตัวนี้ n เนี่ย n เนี่ยเลขนี้คือเลขอะไร n ตัวนี้คืออะไร โดนแน่นอนนะครับ อ่า โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า นี่ออกประจำนะ เซตจุดครอบคลุม นะครับ ออกประจำนะครับ ก็จะถามว่า อ่า ถามว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยให้เขียนรูปนี้ ส่วนใหญ่จะให้วาดรูปนี้ ข้อสอบจะให้จุดมา แล้วถามว่ารูป ให้วาดรูปนี้ แล้วถามอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะถามแบบว่า อ่า ตัวไหนอยู่กับตัวไหน ตัวไหนกองอยู่ตรงไหนนะครับ โอเคนะ เอ่อ อยู่ตำแหน่งไหน เช่น อ่า แบ่งปุ๊บ เลขตรงนี้อยู่ตรงไหน เลขตรงนี้อยู่ตรงไหนเงี้ย แนวแนวเนี้ย จะถามเนี่ย คุณไปดู ถ้าคุณเขียนรูปได้ คุณตอบได้แน่นอน นะ คุณตอบได้แน่นอน จะตามถามตอนรวมอ่ะ เช่นอย่างเงี้ย ผมจะเขียนว่า ไอ้ก้อนนี้รวม ไอ้ก้อน ก้อนนี้รวมกันน่ะ ได้ค่าออกมา ได้จุดไหนบ้าง ไอ้ก้อนนี้รวมกันเนี่ย ไอ้เนี่ย ก้อนนี้สามก้อนนี้รวมกันเนี่ย ได้ออกมา ได้จุดไหนเหลือบ้าง นะ ถ้าคุณเขียนไดอะแกรมถูกเงี้ย คุณก็ตอบได้ นะครับ อ่า นี่ออกทุกปี ไม่เจอไม่ใช่อาจารย์เฉียบ ไอ้เนี่ยเจอแน่ๆ ข้อสอบถามอะไร ข้อสอบถามพวกเนี้ย ถามตัวนี้ ข้อสอบจะให้สูตรมานะครับ ไม่ต้องกลัวนะ สูตรให้แน่นอน แต่ข้อสอบถามตัวเนี้ย พี หนึ่ง พี สอง พี สาม พี สี่ เนี้ย จนถึง พี เจ็ด เนี่ย มันคือเลขอะไร นะ ตรวจง่ายมากเลย ผมก็จะตรวจตาม P ไปเลยนะครับ แล้วก็ถามตรงนี้ให้เติมตรงนี้ เติม output ตำแหน่ง นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นสอง สองคูณสองแหละ ไม่ต้องคิดเลขเยอะ นะ เพราะเราวัดว่าเด็กเข้าใจ concept ไหม เราไม่ได้วัดว่าเด็กคิดเลขถูกหรือเปล่านะครับ ตัวเลขก็จะไม่ได้โหดเหี้ยมอำมหิตมากเนี่ย เนี่ย แบบนี้เลยนะ ข้อสอบเนี่ย แบบนี้เลยเนี่ย ถามอย่างนี้เลยอะ เนี่ย ถามตรงนี้ แต่ แต่ไม่มีตัวนี้ให้นะ แต่มีสูตรให้นะ คุณก็ต้องเติมให้ถูก โอเคนะครับ อ่าไม่ยากนะครับ ไปลองดูนะ หมดแล้วนะอันนี้ทฤษฎีไปดูนะครับคำนวณเท่าไหร่อะไรไปดูมานะ ทฤษฎีนะทำไมมันเร็วอะไรเงี้ยคำนวณเนี้ยถามนะครับ greedy greedy ทฤษฎีครับพวกนี้เป็นทฤษฎีก็ถามนะในสามสิบข้อนะอ่า local optimum คืออะไร global คืออะไร local คืออะไร global คืออะไรนะครับ ไม่มีให้วาดรูปนะครับ รุ่นลูกศิษย์ผมมันชอบวาดนะ แต่ผมไม่เอาแล้วเข็ดแล้วนะเอาเป็นข้อสอบ choice ดีกว่านะปลอดภัยโอเคนะครับ ประมาณนี้นะ ปัญหา regret คืออะไรเนี่ยไปดูมานะทฤษฎีเนี่ยปัญหาที่ราบสูงเนี่ยไปดูมานะพรุ่งนี้ไปดูมานะครับ อ่า นี่ออกข้อสอบข้อเขียน พนักงานขายจงทำแบบ greedy อ่า มีรูปมาให้แล้วถามว่าทำแบบ greedy ทำยังไง เนี่ยคุณก็ต้องคำนวณแบบ greedy นะครับ แลกเหรียญจงทำแบบ greedy อ่า อย่างเงี้ยไปดูมานะ คัดเลือกกิจกรรมทำแบบ greedy อ่า เลือกแบบไหน ข้อสอบก็จะบอกว่าเลือกแบบไหนมานะครับกำหนดเนี่ย เนี่ยทำแบบ greedy นี่เหมือนกันครับ ตัวเนี้ยนะครับทำแบบ greedy คือทำแบบ greedy เขาจะระบุมานะครับ เช่นใช้เวลานานที่สุด ใช้เวลาที่สุดนะ คุณก็ต้องคุณก็ต้องซอสนะครับ แล้วก็เลือกตามลำดับผมนะ ตอบข้อสอบมันจะถามลำดับนะ มันคงไม่ มัน มันคือ คือ คือคุณอะดูดูด้วยตาเปล่าคุณก็ตอบได้ แต่ผมว่าแบบนั้นมันง่าย ผมก็จะถามลำดับนะว่าคุณเลือกอันไหนก่อนหลังอะไรเงี้ยนะครับ อย่างนี้มันถึงจะถึงจะวัดเด็กได้นะครับ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เหมือนกันนะครับ ถามลำดับนะ คุณจะเลือกอันไหนก่อน คุณจะเลือกอันไหนก่อนหลัง เลือกงานไหนคู่ไหนก่อนนะ คุณจะเลือกคู่ไหนก่อนอะไรเงี้ยนะครับ ถุงเป้ออกทุกปีครับ ปีนี้ก็น่าจะมีนะครับ เดาว่า เนี่ยถามใช้คิดแบบ greedy เนี่ยจะถามลำดับนะครับ คุณห้ามคิดแบบ brute force นะ หรือว่าคุณใช้ตาคำนวณเอานะ ไม่เอานะ คุณต้องคิดตามเขียนแบบ greedy นะครับ คุณต้องตอบแบบ greedy นะ เออ คุณต้องเรียงลำดับเนี่ย เอาตัวนี้ใส่ก่อนใส่หลังอะไรเงี้ยนะครับ ไม่งั้นคุณมาลากไก่แบบตอบแบบ คุณรู้คำตอบอะคุณดูแล้วคุณรู้คำตอบอะไม่ได้นะครับ ไม่ได้คะแนนนะ บอกไว้ก่อน คุณต้องใส่ลำดับเนี่ย ข้อสอบถามเนี่ยใส่ลำดับไหนอะไรเงี้ยแนวนี้นะครับ โอเคนะ ไม่ก็ถามความหนาแน่นนะบางปีมันก็ถามความหนาแน่น อ่า Dijkstra ออกแน่นอนครับ มีกราฟมาให้ถาม Dijkstra ออกแน่นอนครับนะข้อสอบข้อสอบจะถามว่าเชื่อมยังไง เชื่อมอะไรเชื่อมกับอะไร A เชื่อมกับใครบ้าง C เชื่อมกับใครบ้างนะไม่ไม่ถามรูปนะครับจะถามว่าเชื่อมยังไงนะครับ เช่นข้อสอบจะบอกว่าอะอะไรเชื่อมกับอะไร A เชื่อมกับอะไรบ้าง คุณดูจากรูปนี้ A เชื่อมกับใครครับ B C D E อ่า B เชื่อมกับใคร B เชื่อมกับ G กับ C อ่าอย่างเงี้ย C เชื่อมกับใคร C เชื่อมกับ B กับอะไร A อะไรเงี้ยนะครับ ประมาณอารมณ์ประมาณนี้นะครับ อารมณ์ประมาณนี้นะครับ เชื่อมกับใครบ้าง คุณก็ตอบไปนะครับ ว่าเส้นนี้เชื่อมกับใครบ้างนะครับเอ่อ เดี๋ยวคิดก่อน สิ่งถ้าเป็น Dijkstra เนี่ยมันต้องระวังเรื่องหัวลูกศรหน่อย เพราะว่าหัวลูกศรเนี่ยคุณดูนะ เออแล้วก็ถามตัวนี้ด้วย ถามตัวนี้ด้วย ระยะทางเนี่ยถามตลอดนะถามทุกๆอันนะเอออย่างเคสเนี้ยคุณเห็นรูปใช่ไหม A มันไปหาอะไรครับ B กับอะไร ไปหา B กับ E ได้ แต่แต่ B มันไปหา A ไม่ได้นะครับ คุณระวังนิดนึงนะ ถ้าเป็น Dijkstra ต้องระวังเรื่องนี้นิดนึงนะ มันไปได้แค่ C กับ G คุณเข้าใจป่ะ เออคุณต้องดูด้วยนะครับว่ามันไปได้หรือเปล่านะ ไม่ใช่เชื่อมมั่วนะ มันไปไม่ได้ก็คุณก็คุณก็ต้องไม่เขียนลงไปนะ เออเพราะข้อสอบมันถามว่าไปมันแบบเชื่อมกันยังไงนะครับ คุณต้องดูนะอย่างเงี้ยหัวลูกศรเนี่ย A ไปได้นะ เออ นะครับ แต่คนแต่ A แต่ B มันมาหา A ไม่ได้นะครับ เคลียร์นะ ระวังเรื่อง Dijkstra นิดนึงนะ มันต้องต้องดูด้วยว่าเชื่อมไปได้ไปไม่ได้นะครับ ไม่ได้มั่วเชื่อมอย่างเดียวนะ ในในข้อสอบก็ถามพวกระยะทางเงี้ยโดนแน่นอน อ่าโอเคจบบทที่สิบสองแล้ว บทที่สิบสามนะครับ บทที่สิบสามก็คือ อ่าสิบสามสิบสามเลยอ๋อนี่ไงเรื่องพิมพ์เหมือนกันพิมพ์ข้อสอบก็จะถามว่าเชื่อมยังไงนะครับก็เป็นข้อเขียนเนี่ยถามว่าเชื่อมไงอันนี้ง่ายอันนี้เขียนเขียนไปกลับได้หมด อันนี้เขียน A เชื่อม B B เชื่อม A ได้หมด อันนี้เขียนตามจริงเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจหัวลูกศรนะครับ ไม่ต้องสนใจหัวลูกศรนะครับอ่าอันนี้ Puzzle เหมือน Pushkart เหมือนกันนะ เหมือนกันทำเหมือนกันนะครับอ่าโอเคนะข้อสอบก็ไม่ได้ให้วาดรูปแต่ถาม output นะครับ dynamic ถามทฤษฎีนะครับอ่าว่าต่างกันยังไงอะไรยังไงคุณไปดูมานะเนี่ย dynamic นะครับ Hamming นะครับอ่า crop down อะไรคืออะไรอ่า Fibo นี่ออกแจกข้อหนึ่งของง่ายๆ ช่วยเด็ก ให้นักศึกษาเติมเลข Fibo บนตารางตาราง dynamic บนตารางนี้ ให้นักศึกษาเขียนเลยแล้วนี่ให้เขียนตารางนี้ลงไป มีตารางนี้ให้ให้เติมนะครับ ง่ายๆ แจกคะแนนนะครับ อันนี้แจกข้อหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็พวกนี้เจอแน่ ให้เติมตารางครับ ตารางนี้ เจอแน่ในตารางนี้แหละเนี่ยเนี่ยผมเลยมาสอนเนี่ย หรือไม่ก็ตารางนี้นะครับ บางปีผมก็ออกตารางนี้ บางปีผมก็ออกตารางนี้นะไปดูมานะโอเคไหมครับนะพวกเนี้ยไปดูมานะพวกตารางเนี่ยเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยก็บางปีผมก็ออกให้เติมนะไอ้ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ดอกเบี้ยไอ้ไอ้แลกเหรียญเนี่ย minimum change coin เนี่ยนะครับอ่าคุณไปดูมานะครับ ขึ้นอยู่ว่าผมอารมณ์ยังไงอะออกข้อไหนก็แล้วแต่แต่แต่ case study ข้อนี้ออกนะครับหนึ่งข้ออันนี้บอกเลย อยากแจกคะแนนเด็กใจดีฮะแล้วให้เติมตารางนี้ ไปซ้อมมานะ ข้อนี้คือแจกคะแนนเลยอะจงใจเลยอะนะแจกคะแนนเลยครับในนี้ก็คือคิดว่าเด็กทำได้ทุกคนนะมันง่ายนะเขียน triangle ไม่ถามทฤษฎีไม่ถามอะไรเลยให้เติมเลยนะครับ อันนี้บอกเลยนะครับ ง่ายๆนะช่วยช่วยให้พวกคุณโอเคนะหวังว่าจะได้คะแนนนะครับสุดท้ายครับบทที่ยากที่สุดบทนี้ครับ dynamic บทสุดท้ายอ่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือออก อ่า sum of subset รู้สึกปีนี้ออกนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะออก sum of subset นะครับ ให้นักศึกษาเติมตารางนี้ เติมตาราง sum of subset นี่นี่ตารางนี้ตารางนี้นี่ตารางนี้ มันคลายลูกตา ตารางนี้ครับ เนี่ยให้เติมตารางนี้นะ sum of subset เนี่ย รู้สึกว่าปีนี้จะออก sum of subset นะจำไม่ผิดนะ อ่ะคุณลองดูแล้วกันนะครับ ไปดูมานะครับ ว่าเขียนยังไงเติมยังไง ส่วนตรง coding อธิบาย coding ไม่ต้องดูนะครับ เอาแค่เติมตารางได้พอนะครับ พอดีผมไม่ได้สอนถึงขั้นแปลงนะ เอาแค่เติมตารางให้ถูกก็พอนะครับ ไอ้นี่ออกแน่ <laughs> อันนี้มั่นใจครับ อันนี้มั่นใจออกแน่นอน ไปดูมานะครับ แต่น้องไอ้คูณเมทริกนะ ข้อสอบก็ให้เติมตารางนี้ครับ ไปดูมานะครับตารางนี้นะ นะ คุณเอาเอาแค่เติมได้ก็พอนะครับ ไม่ต้องถึงขั้นประเภทแบบว่า เขาเรียกว่าไงอะ สามารถที่จะ แต่ตารางเนี้ย ตารางเนี้ย คุณไปดูมานะ ตารางเนี้ย เนี่ยออกแน่ๆ ไม่ออกมาเติมผมเลยนะครับ ตารางนี้นะครับ เอาให้เติมให้ได้ก็พอนะ ไม่เอา ไม่เอาประเภทแบบว่าถึงขั้นแบบเขาเขียนสมการนะ อ่ะ ถุงเป้ ถุงเป้ก็ออกบ่อยนะ ไปดูมาแล้วกันนะครับ ก็ออกง่ายๆ คือให้เติมตาราง เติมตารางถุงเป้ตารางนี้ที่เราเรียนกันอ่ะ นี่นี่นี่ตารางนี้นะครับ ตารางนี้ เออ ตารางนี้ นี่ตารางนี้ โอเคนะ ไปดูมานะครับ ตารางนี้นะ นะ ต่อมาก็อันนี้เหมือนกันถ้าออกนะครับ ถ้าออกก็คือเติมตาราง เติมตารางนี้ นี่นะวันที่เรียน โอเคนะ ไม่ยากนะครับ ก็คือให้เติมตารางพวกนี้ คุณก็ไปดูดูมา เขียนยังไง เติมยังไง อะไรเงี้ย นะ คุณก็จะได้เติมถูกนะครับ แค่นี้พอ นะครับ อันนี้นะ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค ก็มาถึงสุดทางแล้วนะครับ นะ จบแล้วนะครับ ปิดคอร์สสมบูรณ์นะครับ ที่เหลือก็เป็นเรื่องอยาก